เคยฝันอยากมีที่ดินเป็นของตัวเอง แต่คิดว่าต้องใช้เงินเป็นล้าน วันนี้โอจะบอกว่าลบความคิดนั้นไปได้เลยค่ะ เพราะวันนี้โอจะพาพี่ๆมาดูที่ดินแปลงสวยทำเลแห่งอนาคตที่สามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาเริ่มต้นแค่ 400,000 กว่าบาทเท่านั้น ไม่ต้องมีเงินล้านก็จับจองได้ แถมยังผ่อนตรงกับเจ้าของได้อีกด้วย ตามมาดูกันเลยค่ะ นี่คือที่ดินทุกแปลงที่เราจัดสรรนะคะ เป็นที่ดินเปล่า ถมแล้วมีไฟฟ้าน้ำประปาครบ และก็น้ำไม่ท่วมนะคะ พี่ๆซื้อแล้วสามารถเข้ามาพัฒนาสร้างบ้านหรือทำประโยชน์ได้ทันที เราแบ่งเป็นล็อกขนาดกำลังดีค่ะ มีให้เลือกตั้งแต่ 66 ตารางวา ถึง 72 ตารางวา และจุดเด่นมากๆเลยก็คือรูปแปลงเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า หน้ากว้าง 20 เมตร ลึก 15 เมตร หน้ากว้างทำให้พี่ๆน้องๆเนี่ยออกแบบสร้างบ้านได้ง่ายมาก มีพื้นที่เหลือเฟือสำหรับจอดรถและจัดสวนได้อย่างลงตัว หรือสำหรับนักลงทุน หน้ากว้างขนาดนี้ถือว่ามีศักยภาพสูงมากๆ ราคาเริ่มต้นของเราเบามากอยู่ที่ 400,000 ถึง 500,000 บาท ซึ่งราคานี้ในทำเลแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆแล้ว แล้วไม่ใช่แค่ที่ดินสวย ราคาดี ความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตก็ครบครัน ที่ดินของเรานะคะ อยู่ไม่ไกลจากตัวเมือง ห่างจากวงเวียนต้นโพ 7.5 กิโลเมตร สำหรับพี่ๆที่ทำงานหรือต้องติดต่อราชการ ก็สะดวกมากๆ เพราะอยู่ใกล้ศูนย์ราชการเพียง 7.5 กิโลเมตร และสำหรับสายบุญ หรือใครที่ชอบความสงบใกล้ๆนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอย่างวัดหนองปิง อยู่ห่างไปแค่ 1 กิโลเมตร ซึ่งวัดนี้มีโบสถ์ที่สร้างด้วยศิลาแลง มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดกำแพงเพชรเรานั่นเองเนาะ พี่ๆลองคิดกันดูนะคะว่าอีก 3-5 ปีข้างหน้า เมื่อสะพานเสร็จเมืองขยายตัวเต็มที่ที่ดินที่เราซื้อในวันนี้ในราคาหลักแสน ในอนาคตอาจกลายเป็นหลักล้านก็ได้ โอกาสดีๆ แบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ ที่ดินราคาจับต้องได้ทำเลดีมีอนาคตแถมยังผ่อนสบายๆฟรีดอกเบี้ย 1 ปีสำหรับพี่ๆน้องๆท่านใดที่สนใจ อยากเข้ามาดูที่ดินแปลงจริง หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อประกอบการตัดสินใจอย่าลังเลที่จะติดต่อเข้ามาหาโอนะคะ โทรมาได้เลยที่เบอร์ที่โอได้แนบไว้ให้นี้นะคะ โอและทีมงานพร้อมให้ข้อมูลและพาพี่ๆชมที่ดินได้ทุกวันแล้วพบกันนะคะ ที่นี่ตรงนี้ค่ะ